Na branca espuma do mar que deixei meu coração se dar. Só resta a intenção.
ฮัลโหลดีมเหรอ เย็นนี้ว่างหรือเปล่า มาหาอาที่บ้านหน่อยดิ โอ้โอเคเจอกันที่บ้านนะ เข้ามา
สวัสดีค่ะคุณแอร์ เรียกดีมมาวันนี้มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าผู้สอบคนเก่าของอาเรื่องมากขอเอกสารในการตรวจสอบเยอะแถมยังไม่ช่วยอาหลบภาษีอีกอะ อาเลยอยากให้ดีมมาช่วยหน่อย มาดูตัวเลขในงบการเงินให้อาหน่อย แล้วก็มาเป็นผู้สอบบัญชีให้ บริษัทของตระกูลเราด้วยนะ อาอยากให้ตัวเลขภาษีมันน้อยลงอ่ะ โชว์เฉพาะรายการที่ หลบไม่ได้จริงๆ แล้วก็แสดงหน้ารายงานแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยนะ ผู้สอบคนเก่านี่ขออะไรก็ไม่ได้เลย คือแล้วก็ยังมาแสดงความเห็นอย่างมีเงื่อนไขต่องบการเงิน ของบริษัทนี้ด้วยอะ
โดยหลักจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพแล้ว ดีมเป็นผู้สอบบัญชีให้แอร์ไม่ได้หรอกนะคะ ตายละนามสกุลเรานามสกุลเดียวกันด้วย
งั้นอาให้ค่าสอบบัญชี2 ล้านละสักกันนะ
บ้านอีกหนึ่งหลังแล้วกันค่ะ
อืม เอองั้นก็ได้แต่ดีมต้องทำตามที่อาบอกทุกอย่างนะ
ตกลงตามนั้นค่ะ คุณเป็นผู้ทำบัญชีของบริษัทนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่งข้อมูลบัญชีทั้งหมดเข้าอีเมลนี้ให้ฉัน
มันจะดีเหรอครับ
ทำตามคำสั่งฉันแน่ไม่ต้องพูดมาก แล้วนี่แฟ้มเอกสารทั้งหมดของบริษัทนี้ใช่ไหม ฉันขอนะ ฮัลโหลคุณแอมเข้ามาพบฉันหน่อย เชิญนั่ง
มีอะไรให้รับใช้เหรอคะ
มีงานให้คุณทำนะ เอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปแก้ตามตัวเลขที่ฉันโน้ตไว้ในนี้
ค่ะ
ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่เล่นแร่แปรธาตุตัวเลขนิดๆหน่อยๆแก้งานเสร็จแล้วส่งเข้าอีเมลให้ฉัน
มันจะดีเหรอคะ
เอาเถอะแน่ทำตามคำสั่งที่ฉันสั่งเสร็จงานนี้แล้วจะมีส่วนแบ่งให้
แต่ ค่ะได้ค่ะแต่ขอ50%นะคะ
เยอะไป
เธอฉันอยู่นี่
มานานหรือยังอะเธอ
มานานแล้ว
แล้วสั่งอะไรหรือยัง
สั่งเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ดีเลยฉันกำลังหิวพอดีว่าแต่วันนี้เรียกฉันมามีอะไรจะเมาให้ฟังอีกล่ะ
นี่เธอฉันทำงานให้บอสฉันอะแค่ตกแต่งตัวเลขนิดเดียวเองได้เงินเยอะกว่าเงินเดือนของฉันอีกอะเธอ
จริงเหรอเธอว่าแต่บอสเธออะรับงานจากบริษัทไหนเนี่ย
ก็บริษัทของอาบอนั่นแหละ
อ้าวเขาไม่ให้รับงานบริษัทญาติกันไม่ใช่เหรอ
เออน่ะฉันไม่พูดฉันไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอกนะ
โอเคไหนๆก็ไหนๆละวันนี้เธอได้เงินเธอก็เลี้ยงฉันแล้วกันนะ
โอเคจัดเต็มได้เลยเธอ
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
โอเค
โอเค
ครับ สภาวิชาชีพบัญชีใช่ไหมครับ ผมมีเรื่องจะร้องเรียน คือว่ามีผู้สอบบัญชีรายหนึ่งรับทำบัญชีให้กับบริษัทญาติตัวเอง และยังตกแต่งตัวเลขในบัญชีอีกด้วย งั้นผมจะส่งที่อยู่ของบริษัทที่ผู้สอบบัญชีรายนั้น รับทำงานให้นะครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหลดีม เมื่อกี้เพิ่งมีสรรพากรเข้ามาตรวจบริษัทอา นี่ยังไม่รู้เลยว่าผลจะเป็นไงบ้างเนี่ย
ระดับดีมแล้วผู้สอบบัญชีมือหนึ่งเรื่องซุกกิ้งขอให้บอกค่ะ สรรพากรจับไม่ได้แน่นอน ไม่มีผู้สอบบัญชีคนไหนอะทำได้เหมือนดีมหรอกประหยัดภาษีไปได้ตั้งหลายสิบล้าน
จดหมายอะไรเนี่ย จากสรรพากรด้วย ฮะโดนปรับ5 ล้านบาท
เข้ามา ว่าไงคุณ
จดหมายค่ะ
ขอบใจนะ จดหมายจากสภาวิชาชีพ ถูกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
บอสคะ สีหน้าดูเครียดๆเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องเรียกฉันว่าบอสหรอก ตกงานกันทั้งคู่
เราทำผิดร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ บอสถึงถูกถอนใบประกอบวิชาชีพ
ผิดอย่างแรกรับงานแยกตัวเอง ไม่ขาดความเป็นอิสระในการประกอบวิชาชีพ 2. มีความไม่โปร่งใสในการปฏิบัติงาน โดยทำการตกแต่งตัวเลข ปกปิดและบิดเบือนข้อเท็จจริง อันเป็นสาระสำคัญในงบการเงิน ประเด็นต่อมาเรื่องความเที่ยงธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ทำให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพบัญชี